สวัสดีครับวันนี้กับช่องช่างมหายุทธนะครับวันนี้เราจะมาสอนการเปลี่ยนกรองดีเซล isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก นะครับหรือว่า All New ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ นะครับ
เอาแล้วนะ
นะออกละแล้วก็จะมีงาคาบ ปลั๊กตัวด้านล่างเนาะ ตัวนี้
เนี่ยเช็คมันอยู่ไหน
อันนี้มันอยู่ไหน นี่
มันเช็ค
นี่นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ มันจะมีที่กดอยู่
กดเลยนะไล่อยู่
หาไม่เจอ
นี่ไล่นี่ นั่นไล่
นี่
ร้อย
นี่ใช่ไหม
นี่ นี่ไหม
อ๋อโอเค ปลดออกมาแล้วนะครับโอ้ทุลักทุเลในการทำครั้งแรก อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้ประแจโซ่ขันนะครับ
เอามือหันก็ได้
มือขันเหรอ นี่นะครับถ้าใครใครจะใช้ตัวนี้ก็ได้ เป็นประแจโซ่หรือว่าใครจะใช้มือก็ได้นะครับหมุน โอเปลี่ยนผมทำนี้ อย่างนั้นเอง ยก โอ้โหนี่นะครับดูสภาพกองนะครับ รถห้าหมื่นโล อย่าง ยกออก โอ้โห ดำปิดปี นะครับน้ำมันก็ กองถือว่าดีนะครับ กองดำแต่น้ำมันยังใสอยู่เลย อ่ะเดี๋ยวเราไปเอากองใหม่มา ครับปล่อยออก ไม่ต้องเสียได้นะครับปล่อยออกเลย อันนี้ก็ นะครับ ตัวนี้ก็คือกองแท้จากศูนย์นะครับ จากตีเพชร isuzu เนาะ มันจะมีสองราคานะครับกอง สี่ร้อยแปดสิบ กับหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ถามช่างศูนย์เขาแล้วล่ะเขาบอกว่ามันเหมือนกันนั่นแหละไม่ต่างกัน แต่ทำไมราคามันต่างกันผมก็ไม่รู้นะครับ ผมเลยเอาตัวสี่ร้อยมา สี่ร้อยกว่าบาทมาอ่ะช่างนี้ โอลิงนะครับ เปลี่ยนทุกครั้งนะครับ ป้องกันการรั่วซึม เป็นโอริงนะครับ นะ ชโลมน้ำมันนี่แหละครับนิดนึงหาทีส่งไปอ่า ใส่โอริงลงไปนะครับอ่าดูนะครับแนบไปโอริงอ่า นี่นะครับโอริงใส่ไปตรงแนบนะครับห้ามติด สวมลงไปกองลูกใหม่ นะครับอ่ะมาเทียบกันดูดิของใหม่ของเก่า มันเช็คนะครับกรองดีเซลสำคัญนะครับ ขันประกอบนะครับ ดูร่องนะครับอ่าร่องกับร่องนะครับ อ่านี่ครับ นี่ร่องร่องร่องมาทางนี้
คือมากเลย
อ่าดู mark นะครับไหน mark มันดูยังไง
อ๋อมันไม่เลื่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเออ มันจะมีร่องเสียบนะครับร่องแต่ละร่อง ไม่งั้นมันจะขันไม่ได้อ่านั่นแหละเนี่ยลงแล้วเนี่ยตัวนี้เป็น อย่างเช่นอ่าตัวนี้เนาะอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งอ่ะยกยกขึ้นใหม่ยกขึ้นใหม่แล้วก็เสียบอ่านี่นะครับดูร่องนะครับดูเขี้ยวตัวนี้มันต้องลงร่องกับตัวนี้ครับนี่ ลงเนาะอ่าลงกดลง อ่า ลงเรียบร้อยครับ อ่าขันครับขัน เข้ายัง
ขึ้นกันนะดูดิ
ลงไหม ลงแล้วไม่ใช่แล้วนะ ผ่าปะ ใช้ผ้าครับเช็ด เช็ด กองแอร์เปลี่ยนแล้วแหละเดี๋ยวจะประกอบเข้า ทำปี
พอแล้วเป็นอันนี้
เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ ก่อนเข้าไปข้างใน ขั้นตอนการประกอบก็เหมือนเดิมครับ <laughs> ทำย้อนกับวิธีเดิมอ่ะ เสียบแจ็ค อ๋ออันนี้มาจากไหน
ไม่รู้
ไม่รู้ใครเอามาจากไหนเนี่ย สายอ๋อการขโมย ถอดออกแล้ว อ่าเสียบแจ็คก่อนนะครับอ่ามือออกเลยดิ อ่านี่เสียบ ดูเหลี่ยมมันนะครับ อ่าได้ยินเสียงแจ็คแล้วแน่นอนว่าเข้า อันนี้ท่อเอาหรือท่ออิน อ่าอินอ่าเข้าฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ใช้คีมบีบเข้าเหมือนเดิม อ่าสไลด์เข้ามา ล็อกไว้นะครับอ่าดูนะครับ นี่คือเรียบร้อยนะครับ ล็อก เรียบร้อยแน่นหนาตาวัน ไม่รั่วไม่ซึมอ่า เสียบ อ่าอันนี้ขาออกนะครับออกไปหาปั๊ม ตรงนี้ต้องแยกน้ำมันป่ะเนี่ย
แยก
อ่าแยกโอเคเดี๋ยวจะมาสอนวิธีแยกน้ำมันด้วยนะครับ ในกรณีน้ำมันหมดหรือว่า อ่าเปลี่ยนกรองโซล่า ดันขึ้นมา ดันเสร็จแล้วไปอ่าโอเคครับเสร็จ แล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิม เป็นร่องเสียบนะครับ อ่าเสียบ ตั้งอยู่วางไหม อ่านั่นแหละครับตำแหน่งของมัน แล้วก็เสียบแจ็คนี่แหละครับที่เอาออกยากนี่แหละ แล้วก็เสียบ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับอ่ะ เดี๋ยวต่อไปเช็ดทำความสะอาดนะครับ หมุนหรือยังวาล์วน้ำมัน ตัวด้านล่างก๊อกถ่ายทิ้งมันอะ
หายแล้ว
ไม่ปิดยัง
ไปแล้ว
นี่นะครับ ก๊อกที่ถ่ายน้ำมันทิ้ง ต้องปิดให้แน่นแน่น อ่ะแยกนะครับอ่ะกดปุ่มนี้นะครับเนี่ยปุ่มว่าแยก ตัวบนนี่นะครับอ่ะเนี่ยครับ แยกน้ำมัน แยกไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแน่นมือนะอ่ะนะ กดไปเรื่อยๆใช้ฝ่ามือกดนะครับ นี่ครับใช้ใช้ส่วนเนี่ยครับของมือเนาะกด กดเรื่อยๆจนกว่าจะแน่น แน่นยัง อ่ะแน่นแล้วลองเอาเก็บเครื่องมือออกให้หมดก่อนนะครับก่อนจะสตาร์ท มีอะไรหลงเหลือตรวจสอบ นะครับ ก็สตาร์ทกัน อ่ะเดี๋ยวสตาร์ท นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนกรองดีเซล นะครับ เนาะ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอ่ากับสาระดีๆจากช่องช่างมหายุทธนะครับอ่าคลิปนี้ก็เป็นการเปลี่ยนกรองดีเซลเนาะอ่า ก็อ่าขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็รับชมจนจบนะครับอ่าคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ครับขอบคุณครับ